เราตายไปเมื่อตายคนบุญตายกับคนบาปตายนี้ต่างกันมากนะคนบาปตายแม้จะมีคนเคารพนับถือมากเรื่องที่โลกทั้งหลายยนยอสรรเสริญนับถือกันว่าคนนี้เขาเป็นเศรษฐีกระดุมพีมียศถาบรรดาศักดิ์สูงสูงเวลาเขาตายแล้วไปให้เกียรติเขาแห่ล้อมไปกองฟอนเขานั่นแหละเพื่อจะไปเผาศพเพื่อเป็นเกียรติของคนตายก็ไม่มีความหมายอะไรเลย คนไปมากๆไม่มีความหมายที่จะช่วยคนที่ทำบาปบาปกรรมนั้นให้พ้นจากนรกไปได้เลยต้องจมในนรกอยู่โดยดีเพราะฉะนั้นเราจึงให้เตรียมสิ่งที่ช่วยเราได้คือบุญคือกุศลอันนี้ช่วยได้ คนธรรมดาไปเยี่ยมศพไปเผาศพจะมาช่วยเราไม่ได้นะแต่การไปเพื่อความเคารพนับถือประเพณีบ้านเมืองของโลกมนุษย์ถือกันอย่างนั้นเราก็ไป แต่เราอย่าไปด้วยความสำคัญผิดว่าเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ผู้ตายจริงๆไม่ได้เป็นนะ เป็นผลประโยชน์แก่ผู้ตายจริงๆคือบุญกุศลของผู้ตายที่สร้างไปแล้วนั่นแหละเป็นอย่างอื่นไม่เป็นบาปก็เป็นบาปของผู้ตายจริงๆจะไปช่วยกันขนาดไหนไม่เป็นผลทั้งนั้นให้รีบแก้ไขดัดแปลงถ้าใครเคยทำบาปอาบกรรมมาแต่ก่อนแก้ไขเสียตั้งแต่บัดนี้ ต่อไปเราจะมีความสว่างไสวเบาจิตเบาใจที่จะสร้างกุศลแทนสร้างบาปดังที่ท่านแสดงไว้ว่า ตโมโชติปรายโนแม้เราจะมืดบอดด้วยการสร้างบาปสร้างกรรมเพราะไม่รู้ภาษีภาษาแต่พอเรารู้อรรถธรรมจากครูจากอาจารย์จากคำสอนพระเจ้าแล้วเรามาฟิตตัวใหม่ปฏิบัติตัวเป็นคนดีเราก็มีความสว่างไสวในอนาคตการเราจะมืดมาแต่ก่อนแต่เราสว่างแล้วเราก็ไปได้ด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัย นี่ให้พากันปฏิบัติตนเสียตั้งแต่บัดนี้ต่อไปนะ หลวงตาสอนพี่น้องทั้งหลายนี้ เราไม่ได้สอนด้วยความสนใจสนเท่ในบาปบุญมรรคผลนิพพาน เราสอนด้วยความเต็มอกเต็มใจประจักษ์กับหัวใจจริงๆว่าบาปบุญนรกสวรรค์เราไม่ไปทูลถามพระพุทธเจ้าเพราะท่านทรงแสดงไว้แล้วสอนให้รู้ให้เห็นดังที่ท่านสอนไว้เราปฏิบัติหมดเมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะไปถามพระพุทธเจ้าอย่างไรก็ต้องยอมรับยอมรับนี่นำความยอมรับในความจริงทั้งหลายเช่นบาปบุญนรกสวรรค์เป็นต้นนี่แหละมาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายอย่าฝ่าอย่าฝืนพระพุทธเจ้าสอนยังไงให้ให้ปฏิบัติตามที่เราเป็นลูกชาวพุทธ